จากการที่ได้ Certified Coach มานะคะ การเป็นโค้ชมันไม่ใช่แค่วิธีที่คุณตั้งคำถาม แต่มันคือ being หรือการเป็นของเราด้วยค่ะ เราจะต้องระมัดระวังอยู่ใน สี่ เรื่องนี้มาก ๆ เลยนะคะ เรื่องแรกก็คือคุณจะเป็นผู้นำที่เป็น coaching ได้นะคะ คุณต้องฟังได้นะ คุณต้องแบบมี listening skill นะคะ คือถ้าเกิดว่าเรายังสั่งอย่างเดียวพูดอย่างเดียวบอกอย่างเดียวเยอะ ๆ แบบเนี้ย ต่อให้เราตั้งคำถาม แต่ตั้งคำถามแล้วดันเผลอไปพูดอธิบายเยอะๆๆๆเนี่ย ก็แสดงว่าเราหลุดประเด็นของการเป็นโค้ชไปแล้ว อันที่สองก็คือถ้าเราไม่มี empathy หรือว่าไม่มีความเห็นอกเห็นใจ คือคิดแต่ในมุมเรามุมเดียวยังไม่สามารถคิดมุมคนอื่นได้ บางครั้งเนี่ยการเป็นโค้ชที่หรือเป็นผู้นำที่ไม่มีความหลากหลายทางประสบการณ์ทำให้เราไม่สามารถไปเข้าใจว่าคนคนนั้นที่เขาเจอประสบการณ์แบบนี้มาเขาเป็นแล้วเขารู้สึกอะไร พอเราไม่เคยมีประสบการณ์และเราไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้สึกนั้นได้ทำให้เราไม่มีความเห็นอกเห็นใจเขา หรือถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยมีประสบการณ์นั้นมาก่อนเลยนะ แต่เราก็ไม่สามารถแสดงความเห็นอกเห็นใจหรือไม่ได้รู้สึกเข้าใจอะไรเขาแบบเนี้ย คือถ้าเราจะเป็น leader as coach สิ่งที่เราต้องมีคือความเข้าอกเข้าใจเขาด้วยค่ะ ประเด็นที่สามนะคะ เราต้องเข้าใจว่าการ coaching อ่ะมันใช้เวลานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้เวลานะ เราก็สั่งเลยสิคะ ถ้าเราต้องการทำ coaching เราต้องรู้ว่าการ coaching เป็นการเปลี่ยนที่ใช้เวลา เราต้องมีความอดทนนิดหนึ่งในการให้เวลาเขาพัฒนาและเติบโต มันเหมือนต้นไม้ที่เราค่อยๆ รดน้ำแล้วมองเห็นผลลัพธ์ของมันในอนาคต อันที่สี่นะคะ being ของคุณคือคุณก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพ ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำแบบ coaching นะคะ เราต้องมีความเป็นมืออาชีพในเชิงของการที่เราต้องรักษาความตรงต่อเวลา เก็บความลับของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขามาแชร์เรื่องราวส่วนตัวของเรา เราก็เอาไปเที่ยวไปไปพูดเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังอะไรแบบนี้ อันนี้ถือว่าเราไม่มีความเป็นมืออาชีพ การที่คุณจะเป็นโค้ชมันคือการ transform การเปลี่ยนแปลงตัวเองในฐานะของเราที่เป็นโค้ช เพราะฉะนั้นนอกจาก how แล้ว คุณจะต้องเปลี่ยน being หรือการเป็นของคุณด้วย จึงจะเป็นโค้ชที่ดีได้